แบบ นี่ ชุ่มชื้น
แต่ ปกติหลอดละสองร้อยสี่สิบนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าสองหลอดที่เราขายกันอ่ะปกติคือสามเก้าเก้าตอนเนี้ยสองหลอดหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าใครเล็งลิปอยู่กดได้เลยนะจริงๆราคาดีมากๆแล้ว คือ
นี่สีอ่อนสีอ่อนจะเป็นแบบผู้ชายใช้ได้แต่ว่าแตะนิดเดียวนะ
สีสีส้มเหมาะกับผู้ชายสีชมพูเหมาะกับผู้หญิงนะครับแต่ถ้าใครอยากได้ได้โทนแบบชมพูหน่อยก็อย่างนี้อันนี้คือสีเบอร์รี่อันนี้คือสีพีช
เด็กแปดขวบใช่ไหมพี่พีซูเข้ามาให้ดูใกล้ๆทีนึง
ได้ครับ
อ่ะพี่เห็นแสงไหมเห็นสีไหมดูปากหนูนะคะดูปากนิชานะคะ เห็นป่ะ เนี่ย เนี่ย
ไม่แต่อย่างที่บอกครับว่าลิปอะแทบไม่เคยขายราคาแบบนี้เลยนะปกติอะ
อันนี้อ่อนอันนี้เข้ม โทนชมพูเหมือนกันแต่อันนึงจะอ่อนกว่าอันนึงจะเข้มกว่านะคะแล้วเมื่อมันเซ็ตตัวแล้วอ่ะมันจะติดทนแบบนี้เลย
แบบนี้เลยใช่ครับ
เนาะ เพราะฉะนั้นหนูต้องรีบก่อน แล้วเมื่อมันติดทนแล้วอ่ะ พี่ไม่ต้องห่วงเลย พอมันติดแล้วใช่ไหมพี่แค่ แล้วมันก็จะอยู่กับพี่แบบยาวๆ
สวยเนาะ
อืม
ก็
เหมาะสำหรับอะไรรู้ป่ะ
ปากผมอิ่มๆเนาะ
ไปกับผู้ใหญ่ หยิบลิปขึ้นมาทาได้ยากมากอันนี้คือเกิดขึ้นไปงานแต่งไปงานต่างๆที่เราไม่สามารถที่จะหยิบลิปขึ้นมาทาได้บ่อยๆทาตัวนี้ไว้เลยฉ่ำๆทาให้มันมีสีชัดๆแล้วค่อยทาสีลิปปกติต่อให้เราเอาชิชชู่ ซับเสร็จปากเรายังมีสีอยู่มันจะไม่ได้ปากซีดปากเซียวเนอะว่าไปเดทครั้งแรกกับผู้อย่างเงี้ยคือต้องทาเพราะว่าอะไรจะมาหยิบลิปเติมขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำตอนแรกปากซีดอยู่ดีกลับมาปากฉ่ำเขาก็รู้ว่าเราไปเติมปากโป๊ะ เพราะฉะนั้นนั่นราคาเนี้ยซื้อไปเลย
เซลเหลือห้านาทีนะ
อย่างที่บอกครับว่าทาแก้มได้นะแต่ว่าอันนี้อยากจะให้เห็นว่าปกติมันติด Top Choice เนาะแล้วก็ถ้าเรากดเข้าไปดูอ่ะ มันมันติดอย่างนี้เสมอเลยนะคือจริงๆว่ามันจะอยู่ที่ อันดับเท่าไหร่แค่นั้นเองแต่ว่าอย่างรอบเนี้ยติดอยู่ อันดับที่สิบห้าเนาะ ติดยากมากเลยนะครับติด Top Product เนี่ย คือเพราะว่ามันคือเอา Product ทั้งหมดในกลุ่มลิปสติกกับลิปกลอสมาจัดอันดับทั้งหมดที่อยู่ใน TikTok Shop อะคิดดูว่ามีเยอะขนาดไหนกว่าจะมาติดอะเราติดในหัวข้อ Most Love มันติดจากการรีวิวฮะถ้ารีวิวดีมากๆมันจะมาติดอยู่ในหมวดนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ อย่างที่บอกว่าปกติอะมันสองร้อยสี่สิบต่อแท่งเนาะ แต่วันนี้เนื่องจากว่าเราจะเปลี่ยน packaging แล้วก็จะเป็นแค่สองครั้งสุดท้ายที่จะขาย packaging นี้แหละ เปลี่ยน packaging ข้างในยังเป็นลิปเนื้อตัวเดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนตัวเนื้อเลยคือคุณสมบัติทุกอย่างยังเหมือนเดิมแต่ตัว packaging ที่จะเปลี่ยนใหม่อะเนื่องจากว่าโอเคจะเข้า modern trade ด้วยแล้วก็ตัวเนี้ยมีคนบางคนบ่นว่าบางหลอดอะมันอาจจะมีซึมซึมอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง เราก็รับ feedback มาแล้วก็พยายามจะแก้ให้เนาะแต่ว่าราคาเนี้ยดีจริงๆคืออย่างที่บอกครับว่า สองหลอดกดเข้าไปดูในตะกร้านะสองหลอด หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทนะตกหลอดละเก้าสิบห้าบาท
เก็บคูปองหรือยังคะแม่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับราคาเนี้ย คือลด แบบตัดสต็อกให้เลยอ่ะ จริงๆคือถ้าใครใช้อยู่แล้วใครจะตุนนะตุนได้เลยนะราคานี้ครับ ก็อย่างที่บอกครับว่าสูตรโรงพยาบาล เป็นคนทำแล้วก็ผิวแพ้ง่ายใช้ได้เลยคือคนที่มีปัญหาเรื่องปากคล้ำหรือปากไม่ชุ่มชื้นหรือแพ้ปากเป็นขุยง่ายเวลาทาลิปตัวนี้เหมาะมาก
ยังหายเลย
อ่าคือตัวนี้ทุกคนใช้อ่ะก็อย่างที่บอกว่า มันติด แบบที่ติด top อะเพราะว่าทุกคนบอกว่ามันดีจริงๆแล้วก็ราคาปกติสองหลอดอะสามเก้าเก้านะวันนี้ถ้าไปเลือกในตะกร้าสองหลอดจะเหลือแค่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า หนึ่งหลอดนะครับ เหลือหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าที่เห็นอยู่ถูกมากเลยนะ ถูกแต่ว่าดีจริงไอตัวนี้คือติด top ใน
ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่รีบไป
อ้าวทำไมกดไม่ทันล่ะทุกคนใครเข้ามาฝากแชร์หน่อยนะครับ
แม่ช้าไง แม่ช้าไงก็เลยกดไม่ทันไงเศร้าเกิน อะไรเกิน
หา
iPad จะเหลือจะกี่เครื่องเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าเครื่อง ร้าน TikTok Seller ปิวไปซะละเหลือจะเชื่อมนุษย์ชนี ไอ้พี
หมด flash sale อะไรคะ เราจะไปอะไรก่อนคะ
หลับตา เอามากเลยอะเสร็จแล้วดีปะ
ดี มัวไปเติมตังค์อยู่
รถอะ ซื้อ
ถ้า เอางี้
พี่ต้องมี
เดี๋ยวเราจะไปของต่อไปแต่ว่า
อันเนี้ย ต้องมีรถ
เดี๋ยวจะให้ตั้ง flash sale ให้อีกสิบนาที
รถอะ
ทิ้งไว้ในตะกร้า ขอ flash sale ให้ขึ้นมาตอน เอ่อสองทุ่ม
ลดลดลดถูกต้อง
สองทุ่มสิบห้าแล้วกันนะ
ราคาเติมอีกรอบเพิ่ม เดี๋ยวคิดก่อน
โอเค สองทุ่ม
ไปอันอื่นก่อน
สองทุ่มสิบห้าเราไปอันอื่นก่อน ข้อเดี๋ยวนะ
นี่น้ำหอม
คือ คือคอเกตอะครับ ปุ่มแพ้ท้องเหรอคะ
จ้ะ ไม่บอกใครเขาก็รู้หมด
อย่างนี้คอเกตอะคอเกตอะครับ เรามีอะไรบ้าง วันนี้ สิ่งที่ได้มาจากคอเกตอะครับเรามีทั้งหมดสี่ผลิตภัณฑ์ ไปลองหาเทียบได้แต่ว่าตอนนี้มันขึ้นเป็นหนึ่งร้อยห้าบาทเราจะเอาอันอื่นขึ้นให้ก่อนที่ราคาดีมากๆนะครับ
เติมน้ำผิวสิบกรัมค่ะแต่ว่าหมดอายุเดือนสามนะเลยลดให้นะ เธอไม่เชื่อก็ต้องเชื่อปกติเห็นแต่ในอะไรรู้ป่ะ
อันนี้ แปรงญี่ปุ่น
เคยเห็นแต่ในร้านสะดวกแต่ว่าเราไม่ได้ทดลองจับ คือมันน่าแปรงมากอยากเดินไปแปรงฟันเลยตอนนี้ เนี่ย แล้วมันแบบมันนุ่มแล้วหนูเป็นคนที่ไม่ชอบหนังแปรงไอตัวแปรงที่มันนิ่มเกินไปหรือแข็งเกินไปเพราะถ้าเกิดนิ่มเกินไปอ่ะมันรู้สึกว่ามันชอนชัยไปมันไม่ได้เลยนึกออกปะแต่เนี้ยมันแบบ ดูดิ คือขนมันกำลังดีอ่ะมันไม่ดูแข็งเกินไปแล้วมันก็ไม่ได้ดูนิ่มเกินไปอ่ะแล้วดูดิ รู้เลยว่าไม่เจ็บมือเอาง่ายๆอ่ะ เนี่ยดูนะ
เวลาแปรงแปรงอันนี้เก่ง
ได้ยินไหมในกล้องอ่ะ ได้ยินปะ
ยินเหมือนกัน
เออแล้วมันนิ่มมันกำลังดีคุณแม่ เนี่ย น่าใช้ปะ
สองอันได้นี่ปะ
แปรงสีฟันอย่างงกนะเราต้องเปลี่ยนเรื่อยๆนะคะนะราคาที่ในตะกร้าก็คือได้ยังไงคะพี่พีทนี่เป็นแบบเดี่ยวแล้วคู่นี่
คืออย่างนี้ คืออย่างนี้